สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พบกันนะครับเช่นเคยกับแนวทาง สี่ ห้านอยนะครับก็จะเป็นนอยพิเศษนอยปกติ วี ไอ พี แล้วก็พัฒนานะครับผม ฮานอยพิเศษนะครับผมให้แปดกับหกเนาะเมื่อวานผลที่ออกสอง หก เจ็ด เจ็ด เก้านะครับแปดไม่มาเนาะท่านใดเอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หก เจ็ดนะครับมาแค่เด่นรองนะครับ ฮานอยปกติเนาะให้สองกับห้านะครับผลที่ออก สี่ สี่ ห้า ห้า ห้านะครับก็ท่านใดรูดที่ห้าเนี่ยเด้งบนเด้งล่างนะครับพี่เนาะแล้วก็เข้าไปตัวเจาะห้า สี่เน้นๆนะครับ รอบนี้ก็ถือว่าปังๆนะครับ ฮานอยปกติน่าจะเดินดีมาสองวันหรือสามวันแล้วเนาะวันก่อนก็ห้าศูนย์ตรงๆเน้นๆนะครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับผมให้ห้ากับเก้านะครับผลที่ออกหนึ่ง เก้า สอง สี่ แปด ห้าไม่มาเนาะ ท่านใดเอาเก้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เก้าสองนะครับมาแค่เด่นรองนะครับห้ามาห้าแปดก็ไม่ได้เนาะเข้ามาสี่แปด พัฒนาให้หนึ่งกับเจ็ดนะครับผลที่ออกแปด ห้า แปด ศูนย์ สองอันนี้ก็หลุดไปนะครับเน้นหนึ่ง สองมาศูนย์ สองเนาะ ส่วนแนวทางวัน วันจันทร์ที่หกนะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่ๆท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางก็ขอให้โชคดีกันทุกท่านนะครับวันนี้ ผมให้ไปที่เลข ห้ากับเลขเก้า สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเก้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า หก สามตัวห้า เก้า หกนะครับ นะครับฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ปกติวันนี้ได้เลขหกกับเลขหนึ่ง สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด หก ศูนย์ หก สี่ หก แปด สามตัวหก หนึ่ง ศูนย์นะครับ นะครับผมก็ท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะครับสูตรแยกนอยเนาะ อีกหน้านะครับผมก็จะเป็น วี ไอ พี กับพัฒนานะครับ วี ไอ พี นะครับวันนี้ให้ไปที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ด สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า สามตัว หนึ่งเจ็ดสองนะครับ นะครับผม ส่วนฮานอยพัฒนา พัฒนาผมให้ไปที่เลขสามกับเลขเจ็ดนะครับ สายรูด ให้ไปที่เลขสาม สามศูนย์ สามสอง สามห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า สามตัว เจ็ดสามศูนย์ นะครับฮานอย วี ไอ พี กับพัฒนานะครับสี่ฮานอยของเราเนาะวันที่วันที่หกนะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ